สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม
ได้
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เข้าเลยแม่บัวบ่มีหยัง
มื้อนี้อยู่ที่สวนยางของลุงต้อมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อยู่มาเลยได้บัดนี้
มื้อนี้มาติดตามตัวเลขของลุงต้อมให้กับท่านผู้ชม
กันอยู่ ใจสิขาด
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ขาดว่า
เดี๋ยวเฮาสิมาฟังเบิง
แม่ไอ้ขอให้ได้บ่ว่าให้ได้ได้แน่บ่ว่าให้ได้แน่
ฟังเบิงพร้อมๆกันนะคะ ว่างวดนี้ตัวเลขของลุงต้อมสิได้เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม
ผู้ขาสิเลี้ยงผู้ขาสิไปกิน
สวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีลุงต้อมนะคะ
อิหยังก่อ
เป็นจังใดแน่คะลุงต้อม
ยายว่าจังไดก่องวดที่ผ่านมายายว่าจังไดก่อ
บ่ได้ได้ออกอายุยายเขาเลี้ยงกัน ยายว่าเราบ่ได้ตายกับเอาแต่บ้านเลขที่ตัวหกสิบเนาะ
ค่ะ
บัตรอายุยาย คือบ่เว้าให้เตือนฟังบ่ได้เว้าข่อยซัวเองแล้วว่าน้องไอ้ก็บ่ได้มาข่อยว่าก็ลืมคิดข่อยว่า เขาเลยจังจัง
อายุยายเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบกว่าติ
เจ็ดสิบกว่า
เออเจ็ดสิบสามเจ็ด
วันนี้ลุงต้อมฝันว่าจังใดบ้างคะ
นี่เพิ่นมาพี่มาเว้ากันเพิ่นว่า บ่อยากเว้าอยากจาแล้วเขาบ่อยากกินยาบ่อยากสูบแล้ว อุ้ยใจเย็นๆเพิ่นว่า เย็นบ่ไหวแล้วเขาว่ามันอืดเขาว่ากาแฟก็บ่ได้กิน
ค่ะ
เออข้าวก็บ่อื่นบ่ลงนะมัน อุ้ยเมื่อย
ค่ะ
พอดีกล้วยมันแล่นพุ่น มื้อ มันเราฝันมาเมื่อคืนเนาะวันนี้กล้วยมันตื่น
ค่ะ
แต่ว่าพี่
ไปพุ่นฮอดทางใหญ่ที่ที่ฮอดบ้านน้ำควบเนาะ
เอาหัดเสีย
เพิ่น
เอาเขาเทิบเขาไก่ตะเนาะ
เอาเอาจังซี่จ้าเพิ่นว่า เอาเอากันใหม่เว้ากันใหม่เนาะเพิ่นว่าบ่ต้องอันนี้ดอกอดเอา
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ ทุ่งหนึ่งหน้าศาลแล้วเพิ่นโยนใส่น้ำนั่นมาแล้ว
คนกิ้งลูกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เต็ม เต็มตรงนี้นี่ หน้าเอิกมันสิสิเต้นนะ
เบิ่ง
หน้าเอิกมันสิเต้นตึบๆนั่น เส้นนะมันสิเต้นตึบๆคือใจสิขาด
เขาฮอดหลังปั๊บเลยแม่นบ่
ครับนี่เส้นคือมันเล่น มันแล่นมาน้ำสวงน้ำน้ำเอิกนะ ก็ว่าเอาจังซี่เพิ่นว่า ลองงมเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นโยนลงน้ำเนาะ ใส่ ใส่กระสอบเนาะเพิ่นโยนลงน้ำตู้มแบบ
ไปโยนอีหยัง
นั่น
โยนอีหยังลุงต้อม
เยี่ยวเผาเด้อนั่น
โอ้ยคนกิ้งมาอย่างคักเลย
เออ งมลูกเดียวบ่ต้องย้านน้ำดอกเพิ่นอยู่ในเพิ่นดูแลเพิ่นว่า ก็อัน
อืม
คือเก่านั่นเด้อเพิ่นว่าสอบหนึ่งเนี่ยแบ่งแค่สองส่วนเด้อเพิ่นว่า สองส่วนกับบ่เทืองแม่บัวในล่ะพ่อบ่ต้องแบ่งไผเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเอาเอาไว้จ้ะ
กระสอบยังคะ
กระสอบอันข้ามหมาก
โอ
ที่เพิ่น้เคี่ยวแล้วนะ
ค่ะ
หมดเพิ่นว่าพวกก็มุดไปอุ้ยเงินบ่เงินก็ทองละกูเนาะ ง่อมไปยกมากระสอบหนึ่งเนาะว่าแกะที่ละเพิ่นว่า แดงจึงครึ่งมีแต่น้ำหมาก กากน้ำหมากน่ะนะ
โอ้ซ่านหมาก
เออที่เขาเคี่ยวแล้วนะ
เพิ่นเคี่ยวแล้วแล้วเพิ่นเอาใส่กระสอบไว้
เคี่ยวแล้วใส่กระสอบโยนลงน้ำให้ข่อยไปงมเอา
อืม
บัดนี้ก็ บัดนี้เพิ่นหัดเสือกฟางเนาะปากกระสอบเนาะผมแกะเบิ่งเอ้ยมันก็แดงจึงครึ่งเนาะน้ำหมาก
อืม
ค่ะ
กากหมากกากผู้นั่นนะที่เคี่ยวแล้วก็โหตัวจังใด
ค่ะ
อุ้ยเพิ่นว่า มันมันเป็นจังใดโอ้ยข่อยว่ามีแต่หากเจ้าติ <laughs> ข่อยว่ามีแต่หากเจ้าเคี้ยวแล้วอันมันแซ่บแต่ดีนี่ล่ะมันของดีเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออเว้ยจะแม่นกูขี้เดียดเด้ว่านะอย่าอย่าเว้าจังซั่นเพิ่นว่านะ แกมันแล้วเอามาอมมันมาโอ้ยก็ว่านะขึ้นมากูก็บ่หิวข้าวอีกจ้ะเนาะเพราะมันนี่ก็หยิบเอานะมามาอมเบิ่งมัน
<laughs>
ลุงต้อมอมเลยบ่
ก็แซ่บ ฮะ
ลุงต้อมนี่อมเลย
เออเพิ่นว่าให้ให้อมเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่นขี้เดียดเด้ว่าเนาะข้อยขี้เดียดอีหลีเด้ออย่าว่าเด้อแต่ว่าของไหว้ก็อันนี้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าแต่มันหอมอีหลีไดมันก็ขึ้นข้นเนาะกับปากแดงจึงครึ่งเนาะมันแดงเพิ่นว่ากูว่าแล้วว่ามันแดงมันต้องแดงนะมันข้นกูก็ใส่ปูน <laughs> เคี่ยวก็คือปกตินี่ล่ะเพิ่นว่าเอาคนเคี่ยวแล้วก็บ่ได้เทเลียราดเนาะใส่สอบก็ให้งม
เออ
ค่ะ
ก็ให้ให้มาอมเบิ่งเพิ่นว่าเออป๋าอมก็อมนะเนาะกูคันอมแล้วได้ค่อยยอมไปว่าคันบ่ได้ค่อยก็บ่ยอมได้ก็ขี้เดียดได้อย่าว่าเด้อโป้ก็ซะ
<laughs>
<laughs> อย่าเว้าหลายว่าอมเดียวมุดได้มุดก็ยังกล้ามุดเนาะเพิ่นว่าก็โจมหน้าศาลน่ะลองอมเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาแหละเนาะกูว่ากูคิดยากแต่เนาะว่าก็จะจะไข่ได้
ค่ะ
เออตื่นมาก็ไข้หนาวสั่งใจสิขาด
เอา บัดนี้ตัวเลขได้มาแต่ไสบัดนี้
ฮะ
ตัวเลขสิมาแต่ไส
เอาบัดยามเช้ามาโอ้ยอาจารย์เอ้ยข่อยบ่มีหยังใส่บาตรใส่มะพร้าวอ่อนเด้อหน่วยหนึ่งกับข้าวผมว่านะก็ซื้อแจ่วมาสิบบาทกับผักนอกลกมาแต่หน้าล่างอันฟันจังใดล่ะโอ้ยมันขี้เดียดก็ขี้เดียดเด้ออันปู่เพิ่นให้เคี้ยวคำหมากเพิ่นเคี้ยวแล้วนะดีเพิ่นว่านะ
อืม
ดีดีเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเจ้าใดโอ้ยอมเต็มปากย่อยเนาะเพิ่นว่าเนาะนี่ล่ะเอาให้พอเทืองอมน้ำเนาะ <laughs> โอเคสองคนก็พอบ่ต้องให้ไผมันดีใดเพิ่นว่ากูก็ใส่ปูนใส่ยาสีเขียวล่ะสุอย่างล่ะว่ากูก็
ค่ะ
เอาเอาเอาแปะแปะปูอันพระอาจารย์พระว่าจังไดบัดนี้
เทเท บะ อาจารย์เพิ่นว่าอันเพิ่นม่วนบ่บ่แล้วกากเออกากกะเก่านี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ
เอ้ ออย่าไปลำไรนั่นมาอีกแล้ว
กากะเก้า
หลับไปเก๋จังได๋ผู้ข้าอยากได้สามเด้ออันจักฮอละโยมฮอหนึ่งสอบหนึ่งนะหนึ่งเจ้าก็อย่าไปลำไรเอาเอาหนึ่งเพิ่นว่า
หนึ่งเก้า
เออหนึ่งเก้าแล้วก็ซี่เพิ่นว่ากันกับเมียนว่าซี่จังซี่เนาะว่ากินเนาะ
อืม
กินลาวกินกับเก่าไทยกินกับเก่าอย่าเจ้าอย่าไปลำไรเด้อคือเอาตัวเลขมาตั้ง
อืม อืม
เออเดี๋ยวเจ้าเจ้าบ่ต้องไปคิดหลายเพิ่นว่าแล้วก็ห่อหนึ่งเจ้าก็เอาหนึ่งมาใส่กลางเด้อเพิ่นว่าซี่
เป็นเป็นเท่าไหร่บัดนี้
ห่อหนึ่งกับเก่าหนึ่งสี่เพิ่นว่า
โอ้เก้าหนึ่งสี่
เออสี่สี่กับสี่เพิ่นว่าโตเจ้าเอา ปากไปเจ้าบ่ต้องไปอันนี้หรอกแต่แต่แต่เจ้าจงรู้จักคำนวณได้เพิ่นว่าคำนวณฝันเจ้าให้ได้
อื ม
สมมุติว่าเจ้าเจ้าซื้อเด้อผู้แจกผู้แจกหลักเพิ่นน่ะหลักเจ็ดเออ
เก้าหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่จังซี่บ่
เออเพิ่นว่าเก้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่
โอ้
ศาสตร์จีนนี่หยังคือเจ้ามาโฮมหมดเลยทั้งเขมรลาวซวยเยินนี่ล่ะร่วมให้หมดเออ มันต้องจังซี่ติเพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่
เออเก้าหนึ่งสี่เท่านั้น
อื ม
แต่แต่แม่บักในข้างบ้านน่ะนะทางทางหน้าบ้านผมเนาะ
ครับ
เพิ่นมีงานหยังดอกเพิ่นอุ้ยเอาแต่ดอกไม้มาให้ผมให้มันแน่เหลือต้นมันมีแต่กุหลาบแดงน่ะนะ
ค่ะ
กุหลาบสีแดงพุ่นละดอกละดอกนะ
ค่ะ
ให้ให้ดอกเดียวนะอันมกราบ่ได้ให้มันเพิ่นว่าเหลือต้นมันบ่ได้หยังให้กุหลาบนะเพณีไทยเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
พุ่นละดอกละดอกไปอุ้ยมีแต่ตุ่มใหญ่ๆเนาะ
แต่ว่าโดยตัวเลขก็คือสรุปคือเป็น เก้าหนึ่งสี่
สี่
เจ็ดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่ ค่ะ
เท่านั้นแล้วก็
อืม
เขาเขามาย้ำต่อต่อเนื่องเลยกุหลาบผู้ละดอกมีแต่ผู้เอามาให้นะเขา
โอ้อันอันไหนดอกกุหลาบนี่ก็ฝันคือกัน
ฝัน
ได้ของ
กะกะกะเอื่อยผู้ที่ก็ได้ก็เลี้ยงกันอยู่นะลูกป่าเนาะ
ครับ
เขาก็มาเอื่นอยู่ผมไปปานิงกะฝันจังไดอีกมาทำฝันเห็นปานิงข้างบ้านแมงนะบ่เว้านำดอกเพิ่นว่านะเพิ่นมาหยังน่ะเพิ่นเอากุหลาบมาให้เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
กับผู้ละดอกละดอก
อืม
ดอกเดียวอย่าให้หลายเพิ่นว่า
อืม
มีแต่กุหลาบสดนั่นนะ
แสดงว่าสิมีโชคเพราะว่าได้ของ
มีมีกุหลาบสดเพราะว่าอันคำมาได้เคี่ยวอาจารย์อยู่นี่นะเคี่ยวตีข้าปากกึ่งอย่าบ่ต้องเว้าไผเด้อเพิ่นว่านะอันเพราะว่าเจ้าอื่นแล้วนะคิดว่าสิบ่เหลือนะเพิ่นว่าเพราะว่าทั่วไปแล้วผู้นั่นผู้นี่นะ
อืม
ค่ะ
แต่มันมันเข้าปากเจ้าแล้วนะคิดสิสิบ่เหลือเพิ่นว่านะอดเอาเด้อ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขของลุงต้อมนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนะคะท่านผู้ชม
วิ่งเพิ่น โอ้โหบ่ว่าเพิ่นเป็นอีหยัง
อากาศหนา
เก้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ พิจารณากันดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันยิ้มเป้ยเป้ยใด
พิจารณากันเบิ่งนะคะ
ก็ยังเกี่ยวอยู่แล้วสิลงตู้มหน้าตา
อ่า เลขท้ายสองตัวนี้ตัวเดียวกัน เปลี่ยนแค่เลขหลักร้อยตัวข้างหน้าเก้าเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชม
ทีนี้มันแรงช่วงหลังมันนะ
เนาะมักกระจัดคัดกระบวากันสำหรับคลิปหน้านะคะ มีสิไปติดตามตัวเลขอยู่หมองใดนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลสตาร์ดาชาแนลทั้งสองช่องนำนะคะ
เจ้ามาเรียนออกทางไหน
สุดท้ายนี้ก็มีของดีมาฝากนะคะท่านผู้ชมเนาะสีพึ่งน้องช้างและจี้สามกษัตริย์ไพ่ที่อยากจะมีของดีติดตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เออมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ปฏิฐานอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราชองค์เมตตามหาราช นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา